เมื่อเช้าตื่นมาตี 3:30ค่ะ มองเห็นพระจันทร์ อ๋อ ทำให้นึกได้ว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะ เดินมาที่ศาลา อู้ไม่อยากเชื่อเลย คนฟังเทศน์เยอะมาก นอกจากจะเต็มในศาลาแล้วก็ยังล้นออกมานอกศาลาอีกด้วย
เขาก็เอาตั
ในศาลาวันนี้มีทีวีจอใหญ่ให้ดูด้วย
แต่ยัง
เพราะว่า
ไปเอง
ศาลาพุทธาภิเษกเนี่ยหลังใหญ่บางคนก็นั่งบังเสามองไม่เห็นพ่อครู
หนักเข้าเป็น สายท่านเรียกว่าสายอะไรสายกามอะไร
ก็เลยมีจอใหญ่ๆให้ดูกันแบบชัดๆเลย
สายกามอะไรอยากเสพเมถุนอยากเสพอะไรก็ทำให้มันเต็มที่ทำจนกระทั่ง มันหยุดนั่นแหละมันมึนได้
พร้อมกันนั้นก็เห็นน้องสัมมาสิกขาปฐมอโศก
แต่โบราณอาจารย์ท่านตรัสไว้ว่านามรูปปริเฉทญาณะ
ดูท่าน้องก็จะง่วงนอนเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่น้องก็ยังมานั่งฟัง
มีญาณปัญญารู้ไม่เที่ยง ใจ เราจะต้องเข้าใจว่า
นี่ก็เป็น
สังขารนามธรรมที่มันถูกรู้
เหล่าชาววบ
รูป
บบ
ก็ต้องรู้เวทนาคืออาการจิตเป็นอย่างไร
จด กันใหญ่เลย
สัญญาอ้างธรรมในธรรม
อยากถามป้าจังเลยนะเนี่ย ว่าป้าเนี่ย
นั่นคือการปฏิบัติสติปัฏฐาน
จดเพราะว่ากันลืมหรือว่า
ก็คือสติที่อธิบายมาแต่ต้นนั่นแหละให้มันเป็นฐานการทำงาน
จดเพราะว่าแก้ง่วงกันแน่ แซวเขาไปงั้นแหละ ตัวเองก็
ยังไงก็ทำงานวิจัยวิจารณ์กันทั้งหมดนี่แหละ
พูดจริงๆนะคะว่าวันนี้หนูไม่ได้ตั้งใจจะมาฟังเทศน์ตั้งแต่ตี 3:30 จนถึง6 โมงเช้า
สติปัฏฐานก็คือการปฏิบัติก็สติเป็นที่ตั้ง สติปัฏฐานแปลว่าสติเป็นที่ตั้ง
เพราะว่าหนูคิดว่ายังไงยังไงหนูก็ต้องนั่งหลับอย่างแน่นอนมันเช้ามากเลย
รู้เยอะท่านก็รู้อาหาร
แต่พ่อครูก็มีไฟที่จะแสดงธรรมให้ล
แต่พวกคุณไม่ได้เป็น ว่า อูสังกัปปะคือเป็นสังกัปปะที่
กๆได้ฟังกัน วันนี้ถ้าหนูเป็นพ่อครูนะคะหนูจะรู้สึกว่าปลื้มใจมากที่มีญาติโยมมานั่งฟังจนเต็มศาลา
สะอาดบริสุทธิ์จากกิเลสสัมมาสังกัปปะ สะอาดบริสุทธิ์จากมิจฉาทั้งหลายไม่ว่าจะมิจฉาภายนอกทั้งอาชีพทำกรรมต่างๆทางวจี
ถามอาเขาแล้วค่ะเมื่อเช้ามีอาคนหนึ่งนับบอกว่า มีประมาณ 820 คนนะคะที่มาฟัง
ก็ประจักษ์ตาอยู่ที่มโนอยู่ที่ใจ อุดมหน่อยก็คือหลับเอง
เดี๋ยวตั้งใจฟังสักหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เช้านี้พ่อครูเทศน์เรื่องอะไร
ฟัง ง่วง บ้างเอามาช่วยไม่ได้สำหรับมันจำเป็นนะก็ไม่อยากหลับก็พยายามอยู่ก็พยายามกายะก็คือองค์ประกอบทั้งหมดทั้งนอกและใน เพราะฉะนั้นท่านอธิบายในกายสังขารเป็นยังไงในมหาสติปัฏฐานก็คือทั้งเกี่ยวแขนไขว้ขาเดินกินเคี้ยวย่างนั่งนอนดื่มเดินอะไรอะไรท่านอธิบายหมดทั้งอิริยาบถทั้งอะไรเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมด นั่นก็ต่อเนื่องกันไปเป็นอุปาทายรูป เข้าไปจนกระทั่ง ถึงข้างในที่อานาปานสติที่อาตมาอธิบายของจิตว่ามันมีกายสังขารจิตสังขาร จนกระทั่งระงับมันได้ พอระงับมันได้มันก็เป็น ลงท้ายอีกหมวดสี่สุดท้ายก็อา อนุปัสสีสี่ ตามรู้ ความไม่เที่ยง ตามรู้ความจางคลายตามรู้ความดับ ตามรู้ปฏินิสักขานุปัสสีตามรู้การกระทำรักษาผลทำทวนทำซ้ำทำให้เกิดการ ปฏิบัติระงับกิเลสให้มันหมดได้ ก็ต้องมีอนุปัสสีสี่นี้
ในส่วนของเนื้อหาที่พ่อครูเทศในเช้าวันนี้นะคะ
ประกอบอยู่ตลอด คนปฏิบัติลืมตาเนี่ยเรียกว่า
เท่าที่ปัญญาอันน้อยนิดของหนูฟังอยู่เนี่ยพ่อครูจะเน้นเรื่องของ
มหาสติปัฏฐาน ซึ่งรวมอานาปานสติอยู่ด้วยลืมตา
สติสภาวะการรู้ตัวทั่วพร้อม
ว่ามันมีกายนอกอยู่นั่นคือลมหายใจเถอะ
ประมาณนี้ละค่ะ หนูก็ไม่ค่อยจะ
นะแล้วคุณก็อ่านอาการนั้น
เข้าใจมากนักแต่ก็
ทางในที่มัน
รู้ว่าสิ่งที่หนูกำลังทำและนำเสนอกับคุณผู้ชมอยู่ณขณะนี้ก็คือ
รู้จักทั้งกายสังขารจิตสังขารแล้วก็ฟัง ตอนนี้ก็เอาภาษาคำว่า
เป็น เรื่องราวความประทับใจแล้วก็ความรู้สึกที่เห็นแล้วก็อยากจะเก็บมาให้ดูกัน
อาการต่างๆของความรู้ตัวแล้วก็กระบวนการปฏิบัติทำงานของมันไปต่อไป โอสามะนี้เหตุนี้เหตุต่างๆนะสัมปชติ
ส่วนเรื่องเนื้อหาเนี่ย คนที่จะบอกได้ถึงความลึกซึ้งความเข้าใจเนี่ย
เอาให้แยกเหตุแยกตัวออกมาชัดเจน
คงจะเป็นคนที่หนูจะไปคุยด้วยมากกว่า
เป็นไปได้มันก็ไม่บรรลุจริง
เพราะคนคนนี้หนูเห็นแล้วต้องบอกว่า
มันเป็นได้มันถึงจะอีก
โดนใจสุดๆแล้วก็เป็นคนที่ทำให้หนูฟังเทศได้ตั้งแต่ตีสามครึ่ง
อย่างนี้ทำได้ดีเด็กสมุจเฉท สามารถตัดมันได้ ถ้าทำไปจนกระทั่ง
จนถึง 6 โมงเช้า
จบมันก็เป็นนิสรณะปหานนะปหานะ
คุณยายท่านนี้ค่ะ
ที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้นิดหน่อยอะ
ใส่เสื้อสีเขียว
แค่สติสัมปชัญญะสัมอะไรอะไรไปนั่นเป็นสัมเป็นอาการแรกของวิตก
แล้วก็ผมขาวเต็มหัวเลย หนูไม่เคยเห็นคุณยายมาก่อน
แต่เมื่อเราทำเข้า
หนูอยู่อโศกมา8ปีไม่เคยเห็นคุณยายเลยสักครั้งหนึ่ง
ปฏิบัติเข้าปฏิบัติเข้าปฏิบัติเข้า
การที่หนูไม่เคยรู้จักกับคุณยายมาก่อน
ขอบคุณชีวิต
ก็ดีเหมือนกัน
บทที่สอง
เพราะไม่อย่างนั้น
ชีวิต
ภาพในอดีตหลายๆอย่าง
ชาติชั่ว
อาจจะมาปิดกั้น ทำให้หนูไม่สามารถที่จะซึมซับสิ่งดีงามจากคุณยายได้
ฟังแล้ว บางคนอ่านแล้วว่าโอ้หยาบจังเลย
เหมือนอย่างในวันนี้
อ๋อ มันจริงอ่ะมันไม่ได้หยาบอะไรมันบอกสภาวะธรรมธรรมดา นะบทที่สองชีวิตชาติชั่ว
คุณยายท่านนี้เป็นใครนะ
บทที่สาม ชาตินี้ของ29เกิด29กรกฎาคมมันก็เกือบหมดเดือนแล้วนะเนี่ย
คุณยายไม่มีสมุด
เพราะเขาไม่มา
คุณยายไม่มีปากกา
ถ้าเขามาอาตมาก็จะมาสอนอีก
คุณยายไม่ได้จดอะไรเลย
นะแล้วก็มีพระบาลีบรรยายไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อีกตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่คุณยายมีเพียงแค่สายตา ที่จับจ้องพ่อครูอยู่
ถ้าจะมาบรรยายมาหน้าที่อะไรเขา
และเหมือนกับว่าคุณยายเข้าใจมากๆ
นะ
คุณยายรับได้ในสิ่งที่พ่อครูกำลังสื่อ
เพราะฉะนั้นก็ อย่าคิดไปออกเหมือนกัน ท่านผู้ที่ขึ้นมาอยู่กับชีวิต
คุณยายมีรอยยิ้มหนูอยากจะหลับไปตั้งหลายครั้ง
เป็นศาสนาที่อยู่กับชีวิต
แต่ครั้งใดก็แล้วแต่หนูมองขึ้นมา
เราอยู่กัน
หนูจะเห็นคุณยายยิ้ม
ที่เรียกว่าอย่างนั้นก็คือว่ามันมี
ยิ้มอย่างมีความสุข
เรื่องของพุทธนะเรื่องของศาสนาพุทธมันเรื่องอะไร
เหมือนกับคุณยายรับพลังจากพ่อครูที่ท่านกำลังแสดงธรรมมา
เพราะศาสนาพุทธมันคือทุกสิ่งทุกอย่างของมนุษย์
แล้วคุณยายก็ส่งพลังอีกทอดหนึ่งมาให้หนูรับ
มันรู้แต่กายวาจาใจ มันรู้พฤติกรรม
และหนูก็คิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
ไปถึงใจมันรู้ไปหมดทีนี้พอใจมันเก่งใจมันก็รู้กายกรรมวจีกรรม
จะรับสิ่งนี้ได้ เหมือนการส่งพลังบางสิ่งบางอย่างเป็นทอดๆ
รู้ กรรมข้างนอกทั้งหมดแหละ ทำงานอาชีพหรือไม่มีอาชีพหรือมีอาชีพดีอาชีพไม่ดี อาชีพอะไรควรไม่ควร มันมีภูมิปัญญามันรู้หมด นะ เพราะฉะนั้นชีวิตที่มันได้เรียนรู้ธรรมะของพุทธแล้วก็ได้บรรลุธรรม คือดับกิเลสไปได้
คุณยายส่งแววตา
เพราะอาตมาเห็นว่ามา
ส่งรอยยิ้มพร้อมกับพยักใบหน้า
อย่างน้อยก็จะเห็นหน้าเนาะ
เหมือนกับจะบอกพ่อครูว่า
เห็นหน้าเห็นตา
ดิฉัน
หน้าตาดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น
เข้าใจและก็รับได้ในสิ่งที่
เจริญขึ้นหรือไม่เจริญขึ้นได้เห็นหน้าตา
พ่อครูกำลังแสดงธรรม อยู่
เนาะอย่าง
ดูคุณยายมีความสุขกับการฟังธรรมมากเลยนะคะ
ดีไม่ดีใส่ทำนองด้วย ไป คำพูดไปทำนองนะ ทำนองไปที่ท่านเทศ
ถึงแม้คุณยายจะอายุมาก ดูอายุมากแล้วนะคะ
มันก็ยิ่งไปกันใหญ่แล้วจบแล้วพอแล้วจบแล้วไม่มีอีกไม่มีอีกแล้ว
ไม่รู้สายตาคุณยายยังดีหรือเปล่าจะมองเห็นพ่อครูแบบ
ประโยชน์ตน ประโยชน์อื่นมากอีกบางคนเผินๆก็บอกว่า
ชัดไหม จะเห็นเบลอๆแบบนี้
ก็ทำไมไม่ได้ก็ได้รู้มากขึ้น
หรือจะชัดแบบนี้
ฉลาดมากขึ้นสามารถมากขึ้น
หรือจะชัดยิ่งกว่านี้ภายในใจของคุณยาย
อะไรก็เก่งขึ้นวิปัสสนาขึ้น นี่มันเจริญเหรอก็เจริญนะ เจริญแต่มันไม่ใช่ประโยชน์ตน เกินที่จะมาเรียกให้
พ่อครูก็เทศน์ตั้งแต่ตีสามครึ่งจนถึง6โมงเช้า
ก็ไม่ได้ใช้ เพราะคำบาลีส่วนใหญ่จะเป็นคำ
คุณยายก็
ละเอียดลึกซึ้งถึง
อายุมากแล้ว แต่คุณยายก็นั่งฟังเทศน์นั่งฟังธรรมกับพื้นเลย
สภาวะ จิตเจตสิกรูปธรรม เรื่องของศาสนาสุดยอด
ไม่รู้ว่าคุณยายจะปวดขาหรือเปล่า
แต่ที่บัญญัติจะมาเรียก รูปธรรมต่าง
แต่ก็มานึกดูอีกทีเนาะ
และถึงคราวท่านก็มีอะไรบอกให้อาตมา
ธรรมะอาจจะทำให้ยายหายปวดขาก็ได้แบบที่เขาบอกว่าธรรมโอสถนะนะ
มันยากเลย มันมีทั้งสองในยะหนึ่งก็คือคุณถึงคราวไม่มาก็ต้องมา อีกใน อ้าวพูดถึงมีสิ่งตา
เอาล่ะค่ะ
แยกแยะ
ตอนนี้พ่อครูก็แสดงธรรมจะถึง6โมงเช้าแล้ว
แล้วท่านรวบถือบางทีมันก็ไม่รู้เรื่อง
ถึงเวลาสักทีที่หนูจะได้ไปทำความรู้จักกับ
รวบมา หมด
คุณยาย
เสร็จเอาบัดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
คุณยายเป็นใคร คุณยายได้รับอะไร ทำไมคุณยายทำให้หนูประทับใจได้มากขนาดนี้ ไปรู้จักคุณยายกันค่ะ
เห็นเออฮะ เออเดี๋ยว เขาถ่ายเสร็จยังเนี่ยตัวนี่นะ
คุณยายเจริญ
ค่ะ เจริญธรรมค่ะลูก
คุณยายชื่ออะไรมาจากที่ไหนคะ
คุณยายชื่อเข็มทอง
มาจาก
มาจาก พุทธสถานศรีมาโศก ค่ะ
เช้านี้คุณยายตื่นตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ยายเนี่ยยายเป็นคนไม่ค่อยนอนเพราะไม่ง่วงเป็นคนไม่ง่วงมาแต่เด็กน้อย ยายจะนอนคืนหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมง
อ๋อ
ตื่นก็บางทีก็4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
อือฮึ
แล้วก็จะไม่นอนหลับนั่งเจโตบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ฟังธรรมวันนี้ทำไมคุณยายไม่มีหนังสือหรือว่าไม่มีการจดเหมือนคนอื่นๆเลยล่ะคะ
ยายน่ะเนี่ยยายเขียนหนังสือไม่ค่อยถูกเท่าไหร่หรอก ค่ะลืมตัวสะกดกะลันอะไรนะลูก
อ๋อ อ๋อ
ยายก็จำไม่ค่อยได้นะแต่ยายจะเอาสภาวะที่เรามีน่ะ
คนที่ช่วยเขียน ในรายการประจำวันไม่ทราบ มีผู้หญิงหนึ่งคนครับ
ไปฟังค่ะ ฟังแล้วเราก็เข้าใจว่าอันนี้มันสภาวะอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรนะลูก
คุณรักเกษาจันทร์
เห็นคุณยายนั่งจ้องพ่อครูแบบตาแป๋วเลย
ส่วนมากยายไม่เคยนั่งหลับนะถ้าพูดไปแล้วไม่เคยนั่งหลับตอนฟังธรรมชอบฟังค่ะ
ทำได้ยังไง
ชอบฟังตั้งแต่เจออโศกใหม่ๆเลยเจอพบพ่อท่านน่ะ
มีเคล็ดลับยังไง
ยายก็ไม่คิดว่ามีเคล็ดลับเรามีของเก่ามากกว่าที่ไม่หลับนะลูกเป็นของเก่ายายไม่ได้ว่าตั้งใจมาแล้วไม่หลับไม่อะไรพยายามทำงั้นไม่ใช่มันเป็นมาเอง
อือฮึ
ค่ะ
แล้วเช้านี้ได้สภาวะอะไรดีๆคะคุณยาย
ก็ยายเขาฟังว่าเราจะทำอะไรจะเป็นพระอริยะหรือว่าเป็นพระพรหมเนี่ยเราต้องทำที่จิตของเราพยายามลดกิเลสรู้ทันกิเลสที่มันเกิดขึ้นในจิตนะลูกแล้วพระพรหมเนี่ยเราจะต้องสร้างเมตตากรุณามุทิตาอะไรนะค่ะค่ะให้มันเป็นจึงจะได้เป็นพระพรหมค่ะสร้างกันในจิตของเรานี่แหละค่ะไม่ใช่อยู่ที่อื่นอยู่ที่ใจค่ะ อยู่ที่วิญญาณนี่แหละค่ะ
วันนี้ประทับใจพ่อครูยังไงคะ
ประทับใจประทับใจมากแต่ไม่รู้จะพูดเป็นยังไงเนาะประทับใจฟังทีไรประทับใจไม่เคยเบื่อไม่ว่าจะพระองค์อื่นประทับใจทุกองค์ค่ะจะเป็นนิสัยอย่างนี้ค่ะ
เชื่อไหมว่าชมพูทวีปต่อไปจะเป็นประเทศไทย
เชื่อค่ะ เชื่อเพราะเราดูก็รู้นะพอดูสังเกตดูอะประเทศไทยคนไทยเราน่ะจะเป็นคนที่บอกง่ายบางคนนะจะมีเมตตากว่าประเทศบางประเทศนะลูก
ไม่ทราบว่าใครเขียนป้าย
เวลาเราเกิดอะไรอะไรเงี้ยเพื่อคนไทยจะช่วยกันดี
รายการประจำวัน ไว้ที่เขียนกระดานครับ
อะไรเงี้ยแต่บางคนที่เขาไม่ช่วยไม่อะไรเขาไม่ค่อยรู้
ทราบว่าเขียน
จะช่วยเหลือกันนะคะประเทศอื่นยายว่ายากกว่าประเทศไทย มันจะเกิดได้ก็เกิดจากที่เราเมตตากรุณากันอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละมันเป็นเกิดที่ในจิตของเราเราต้องทำเอาค่ะแต่ไม่ใช่เกิดเองนะ ค่ะ
วันนี้เป็นวันมาฆะคุณยายตั้งต้นชีวิตอย่างไรบ้างคะ
ยายเนี่ยยายก็ตั้งต้นมานานแล้วยายก็พยายามดูจิตของเราว่า เราเวลาเราตากระทบอะไรนี่เราจะรู้ว่ามันมีอาการอะไรเกิดขึ้นคือเวทนา อะไรเงี้ย เวทนาเราไปชอบหรือไปรักเขาอะไรเงี้ยมันเพราะอะไรเหรอเราถึงไปไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยเราต้องรู้ตัวรู้จิตของเราด้วยถ้างั้นมันลดละไม่ได้ รายยายก็ไม่ได้มากหรอกนะแต่พยายามจะรู้ตัวนี้ค่ะ
ว่าไหร่แล้วนะคะ
ยายอายุ
อายุวันนี้
เกือบ73เกือบเต็ม73
แต่ทำไมตาของคุณยายยังใสแป๊วอยู่เลยอะ
ชักน้อยเนี่ยยายเขาไม่รู้ดอกเนาะค่ะ <laughs> ว่ายายไม่ค่อยดูกระจกอะไรหรอกค่ะ แต่ว่ายายคิดว่าคนอยู่กับยายนี่ขอให้สบายเลยแต่คำพูดยายนะแต่เสียงยายไม่ค่อยเพราะหรอกยายเป็นคนโคราชนะลูกแต่มีความจริงใจค่ะถ้าเห็นอะไรชัดยายถึงจะพูดถ้าไม่ชัดยายไม่ค่อยพูดใครมาเล่าอะไรยายบอกว่าต้องให้ชัดนะต้องให้ชัดนะไม่ใช่คุณไปนึกเอาเองไปใส่ไข่เขานะถ้ามาเล่าแม่นะระวังแม่พูดความจริงคุณต้องยืนยัน เนี่ยจะเป็นคนตรงแบบนี้เขาไม่ค่อยชอบยายเท่าไหร่หรอกลูกเพราะว่ายายพูดไม่เพราะ <laughs> แต่ยายไม่มีอะไรนะยายสงสารคนพวกเรานะลูกคนไหนอยู่ที่เราที่เดียวกับอย่างพุทธานุพัฒน์นี่นะยายสงสารแต่ยายก็ไม่มีปัญญาที่บางทีจะช่วยเขามาก
ที่ฟังธรรมในเช้านี้เป็นยังไงบ้าง
ยายก็เอาเรื่องพระพรหมแหละเพราะยายกำลังทำเรื่องอันนี้อยู่ ค่ะทำเรื่องที่ว่าจะสร้างจิตของเราให้เป็นพระพรหมเยอะๆมันมีจิตเหมือนกันแหละแต่ว่ามันยังไม่เยอะไงพยายามสร้างจิตให้เมตตากรุณาก็เราช่วยเหลือได้ก็ช่วยช่วยเหลือไม่ได้เราก็สร้างเอาไว้ในจิตอย่าให้จิตเราเน่ะเป็นไปคิดทางไม่ดีคิดทางโกรธทางเกลียดอย่าไปคิดลูก อะไรเงี้ยค่ะพยายามสร้างเรื่องจิตนี่แหละลูกเรื่องวิญญาณเราเนาะให้อะไรล่ะไอ้ชาติชั่ว ถ้าเราเคยเป็นชาติชั่วโอ้อย่าไปคิดอันแบบมีกิเลสไปคิดอะไรชอบชังอะไรนี่นะเขาน่ะหรือเราอย่าไปคิดโลภอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้อะไรน่ะมันก็เป็นอยู่ในชาติชั่วเหมือนกัน แล้วเอาเรื่องกิเลสทั้งนั้นเลยลูกพยายามแต่ในใจของยายน่ะยายว่ายายเบิกบานนะค่ะ นั่นแหละการจิตพุทธะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะลูก
ข้อคิดที่หนูได้รับจากคุณยายเข็มทองในวันนี้นะคะ ก็คือคนเราเนี่ยถ้าจะได้รับธรรมะ รับข้อคิดหรือว่ารับความรู้จากคนอื่น ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราตั้งใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เปิดใจที่จะรับมัน เหมือนกับที่คุณยายเข็มทองได้แสดงให้เราได้เห็นในวันนี้ ความตั้งใจที่คุณยายมี หนูประทับใจคุณยายมากเลยค่ะ